อ่ะ เห็น
ซ้ำนั่นวะ
เห็นพี่สิงห์ให้อ้วนนอน นะเดี๋ยวอาจารย์เพชรจะให้อ้วนนอนบ้างครับเดี๋ยวหมอจะจะตรวจภายในนะครับผม นอนดีดิ เออนอนดีดิ อ่า ดูเขายกมือครับผมนอนดีๆนอนดีๆ อ่าเดี๋ยวหมอตรวจก่อน ตรวจดูหัวใจก่อนเด้อ เออนอนดีๆ หัวใจเต้นแรงไหม อ่าดูดูดูตีนเขา <laughs> ดูตีนเขาถีบครับผม อ่า ดูตีนเขาเดี๋ยว หมอตรวจหัวใจก่อน ว่าเต้นแรงไหม โอ้ หัวใจอ้วนเต้นแรงมาเลยดูดูเขาถีบ อ่าดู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 อ่า นี่ครับ เดี๋ยวนอนดีๆ อืมนะนอนดีๆ นอนดีๆเดี๋ยวหมอตรวจก่อนนอนดีๆเออ หมอตรวจดูก่อน ว่าหัวใจเต้นผิดปกติไหม อ่า อืมนอนดีๆ เออนอนดีๆ อ่า เฮ้ย หัวใจอ้วนไม่ไม่เต้น เดี๋ยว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 หมอฟังดูก่อน ฟังดูก่อน อืม อืม หัวใจอ้วน เฮ้ย เต้นแรงมากเลยหัวใจอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอฟังดูหัวใจก่อน อืม อ่ะนอนดีๆ เออเดี๋ยว เดี๋ยวหมอตรวจหัวใจก่อนเออนอนหลับไป นอนหลับกลางฝนนี่แหละ อ่า นอนดีๆนอนดีๆนอนดีๆก่อน เออนอนดีๆก่อน อืม หมอตรวจก่อน อืม นอนดีๆ ที่ตีน นอนดีๆ เออ นอนดีๆนอนดีๆ อ่า เดี๋ยวหมอตรวจ ตรวจหัวใจก่อนฟังฟังหัวใจก่อนฟังคลื่นหัวใจก่อนเด้อ เต้นตุบตับตุบตับเลยวะ อืม อ้วนนอนเลยครับผม อืม อ่ามีการถีบด้วยนะ อ่ายกแขนยกขาเลย เดี๋ยว อืมไอ้อ้วนเป็นอะไรวะ ฮะ ตายแล้วมั้ง อืมไอ้อ้วน หัวใจเต้นผิดปกติแล้วนี่ เต้นแรงมาเลย อ่า อ่ะ นอนดีๆ อืม หน้าซอยจุมากเลยเนื้อหน้าอกไอ้อ้วน หน้าซอยจุจริงๆเลย ได้กี่นาทีแล้ว
สามนาที Ah, tidur, tidur. Mau nak pesak ni.
นอนครับ
<laughs>
<laughs> นอนนะครับผมนะดีดูปเลยว่า นอนภาษามาลายูนะครับ
Tidur, tidur, tidur. Uh, tak tahu.
จะตรวจ
Hmm.
จะดูหัวใจไอ้อ้วนนะครับผม
Hmm.
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวโมโมฟังหัวใจก่อนหัวใจอ้วนตรงไหนวะอืมตรงนี้เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
มันฟังภาษาอิสลามรู้นี่
อืมหัวใจอ้วนเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
Hmm.
ตรวจ
Tidur, tidur, tidur.
ชีพจรหัวใจก่อนอืมตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับอืมไอ้อ้วนหัวใจอ้วนเต้นปุ๊บอืมตุ๊บตับตุ๊บตับอืมนอนดีๆอ้วนเดี๋ยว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 หมอตรวจก่อนใจเย็นอืมหัวใจอ้วนผิดปกติเลยอ้วนหัวใจอ้วนเต้นดีมากนี่หน้าอกหน้าสวยจุจริงอ้วนอืมนอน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 ดีๆเออนอนดีๆอืมเออนอนไปเดี๋ยวหมอตรวจหัวใจแป๊บหนึ่งว่าหัวใจอ้วนผิดปกติไหมนะเดี๋ยวเราฟังดูก่อนอืมตุบตับตุบตับตุบตับอืมฮะนอนนอนฮะเอาวันนะดีดีนอนดีดีเออนะเดี๋ยวหมอจะทำการตรวจโจรหัวใจก่อนเด้ออ้วนเด้ออ่าดูว่าเขาถีบอืมนะดูหาโฟกัสนะนอนดีๆนะอ้วนนะแป๊บนึงนะอ้วนนะนะนะเดี๋ยวหมอจะทำการตรวจชีพจรหัวใจนะว่าเต้นผิดปกติไหมฟังหัวใจอ้วนก่อนอืมจับตุบจับเลยโอเคนะวันนี้ก็มาตรวจชีพจรหัวใจอ้วนครับว่าเต้นปกติไหมไม่ผิดปกตินะเต้นดีนะครับตึ๊บตับเงินกับหัวใจคนเลยพี่น้องโอเคครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์อาจารย์พืชด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าอาจารย์พืชจะถ่ายอะไรให้พี่น้องดูนะครับผมโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อืม อืม
กดไลค์กดไลค์